นะ
อันนี้
อันนี้เขาบอกว่าให้วงกลม
ไหม
ใบไม้
มีไหม
มีกี่อันคะนับสิคะ นับก่อนนับอันนี้ก่อน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ค่ะมี5อันใช่ไหมคะ5แล้ววงเลขอะไรคะ
ตั้งเลขอัน
ถือดินสอดีๆค่ะจับดีๆค่ะ
นี้ค่ะ
ค่ะ วงไหนเลข5อยู่ไหนคะ
เลข5ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
3 4
4ค่ะอันนี้กี่ตัวคะ
1
ค่ะอันนี้ตัวเดียววงเลขอะไรคะ อ่ะทีนี้ตัวนี้มี เท่าไหร่นะ
1 2อัน
เลขอะไรคะเลข5อยู่ไหนคะ
ถนนนี้ค่ะ
ค่ะเลข5เหมือนอะไรคะ เลข5เหมือนตะขอค่ะ วงค่ะโอเคค่ะ ต่อไป สวยแล้วเหรอ โอเคทำไหวอีกเปล่า อีกหน้าหนึ่งเปล่า เอาไหม ทำ จงโยงภาพกับอักษรแล้วระบายสีภาพค่ะต้องใช้ดินสอนะคะโยงภาพค่ะแบบสั้นๆตัวนี้ตัวอะไรคะ เคยกินไหม เคยกินยัง
ยัง
ไม่เคยกิน
มันมาที่สปาเป็นแบบนี้
อันนี้ตัว อะไรคะตัวหนังสือนี้ตัวอะไรคะดูก่อน จับดินสอมาตรงนี้ตัวหนังสือตัวอะไรคะ
ตัว
ปอปลาหางยา
พอพาแทนแล้ว
ว ปอปลาหางยาว
ปอปลา
กลมๆก่อนกลมๆ
เขามีปอปลาไหม
ไม่มีนี่เขาเป็น
มาม่าอันนี้เป็นสีเขียว
โอ้สวยเลยใช่เป็นใบไม้ไงใบไม้สีเขียวมะม่วงสีเหลืองมะม่วงสุก ไหวปะคะ
ไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหวค่ะงั้นทำพรุ่งนี้